พี่อ้นหายไปสองวันเนี่ยไปเข้าคอร์สเรียนออนไลน์มาเป็นไงบ้างพี่
<laughs> อย่างงงนะครับ
งงอะไรอ่ะ
คือที่ไปเรียนมาครับเขาก็จะมีมีเขาเรียกนะโค้ชเหรอหรือ ผู้มีประสบการณ์แล้วกัน
อือหือ
เขาเชิญมาสามคนเนาะมาพูดให้เราฟัง
ค่ะ
ครับ แล้วก็สามคนนี้เขาจะแนะนำในสามเรื่อง เดี๋ยวเล่าให้ฟัง อาจารย์ท่านแรกเขาบอกว่าต้องแบบ กระชากไวเลยอะนึกออกว่า
ค่ะ
แบบว่า ดึงดูดแบบ special effect ต้องแบบบึ้มบั้ม นึกออกป่ะ
ค่ะ
เออเหมือนดูหนังอวกาศอะ
เอาแล้วอาจารย์คนที่สองกับสามอ่ะพี่อ้น
อาจารย์ท่านที่สองเนี่ยครับถ้าท่านดูอยู่สวัสดีครับ จะแบบสายวิชาการมาก เขาบอกว่าต้องให้ข้อมูล detail รายละเอียดโน่นนี่นั่นของลูกค้าเนี่ยกับลูกค้าเนี่ยให้ได้มากและลึกที่สุด
แล้วท่านที่สามล่ะ
ส่วนท่านที่สามนี่น่ารักเหมือนกันอันนี้แบบออก dark dark หน่อยเขาบอกว่าต้องสร้างประเด็นอะไรขึ้นมาสักอย่างเพื่อให้ เวลา สื่อสารกับลูกค้าครับ แล้วให้ลูกค้าแบบเกิดความแบบสนใจหรือสงสัยอะไรต่างๆให้ได้มากที่สุด
สรุปว่าที่ไปเรียนเนี่ยได้อะไรบ้างพี่อ้น
เอ่ออย่างแรกคือได้เสียตังค์ครับ <laughs> เสียตังค์แล้วมีความสุขครับ
<laughs>
<laughs> นะครับ
ดีค่ะ
เสียตังค์แล้วมีความสุขครับแล้วก็สิ่งที่ได้มาก็คือยอมรับครับ ว่างงครับ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้ว นะครับ ผมก็ทำคอนเทนต์ รถบ้านโลมาน้อยของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในแพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
ที่เราดูกันอยู่เนี่ยครับ สุดท้ายผมก็ทำเหมือนเดิมอะครับคือไม่ได้เอาความหวือหวา special effect เหมือนดูหนังไซไฟนำ แล้วก็คงจะไม่ได้แบบวิชาการจ๋าแรงม้าเท่าไหร่แรงบิดเท่าไหร่ที่กี่พันรอบ โอเคไหม
ค่ะ
เบาะรถบางรุ่นพับได้สี่สิบสามแบบ อะไรต่างๆอย่างเงี้ยผมคงไม่ได้เอาคอนเทนต์ตรงนั้นนำหรืออาจจะไม่ได้เอาความแบบว่าต้องสร้างประเด็นดราม่าโน่นนี่นั่นอะไรมาเพื่อนำท้ายที่สุดครับผมทำเหมือนเดิมอะครับ
ทำยังไงคะ
จริงใจครับจบ
สุดท้ายเหมือนเดิมนะเอาความจริงใจนำนะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ ง่ายมากครับอ่ะอันนี้เราคุยกันสองคนลูกค้าเป็นแค่ผู้ฟังถูกต้องปะครับ
ค่ะ
คิดซะว่าเราคุยกันสองคนคิดซะว่าลูกค้าฟังผมกับน้องส้มคุยกันเนาะอ่ะส้มไม่ต้องมากล่าสุดส้มไปซื้อของช้อปปิ้งอะไรของเขาไม่รู้สักอย่าง นะครับเป็นนาฬิกาเล็กๆหนึ่งเรือนดูรูปเนี่ย ก็คิดว่ามันคงจะใหญ่ โอเคป่ะแกจ่ายตังค์มากี่บาทรบกวนบอกที
ใช่ ร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทไม่ได้แพงเหมือนรถยนต์นะรถยนต์อย่างน้อยๆคันนึงก็ต้องสองสามแสนสี่แสนบางคันก็ห้าหกแสนถูกปะ
ใช่ ใช่
เอาเอาร้อยยี่สิบเก้าบาทพอไม่ต้องพูดถึงรถยนต์โอเคปะ
ค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะ แกะห่ออะไรวะเขาเรียกอะไรอะแกะห่อคลิปอะไรอะ
กล้อง
แกะห่อมันเนี่ย
อ่ะ
แหมอยากหยิบโชว์เหลือเกิน
<laughs>
อ่ะโอเคป่ะ
ค่ะ
แกะห่อมาภาพไม่ตรงปกขอโทษนะครับนี่แค่ร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ น้องแอดมินพูดเนี่ยตั้งแต่เที่ยงครึ่งอ่ะ ยันเกือบทุ่มเมื่อวานอ่ะ
<laughs>
นึกออกป่ะ
จริง
กับอีกเรื่องที่มันภาพไม่ตรงปกอะครับ แล้วผมถามง่ายๆนี่คือเรื่องความจริงใจป่ะ
ใช่ค่ะ
เออไม่มีใครบนโลกเราอยากโดนหลอกโอเคป่ะ
ใช่
มันก็ความจริงใจนำ จบแค่นั้นแหละ
สุดท้ายพี่อ้นไปเรียนเสียตังค์ฟรีนะคะ <laughs> มีอะไรโทรหาแอดมินส้มได้เลย ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม ห้า เจ็ด สาม หนึ่ง สาม ค่ะ รถบ้านโลมาน้อยค่ะ